สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่าค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ ช่วงสายๆของวันจันทร์ค่ะ ที่ 22 มีนาคม 2564 ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ มาทักทายกันด้วย กล้วยตานีค่ะ นี่นะคะ หน่อนี้พร้อมย้ายบ้านแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกล้วยตานีด่างนะคะ คือต้นนี้นะคะ ประวัติของเขาก็คือ ต้นยายนะคะ ด่างต้นแม่เขียวนะคะ นี่ก็คือจะเป็นต้นลูก นะคะ ออกมาด่างนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยนะคะ ลายสวยมากนะคะ หนิงจะให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ลายใบชัดมากนะคะ แล้วก็ลำต้นค่ะ นี่นะคะ ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบ สำหรับท่านใดที่ชอบไม้แปลกนะคะ ไม้ด่างนะคะ นี่ค่ะ กล้วยตานีด่างนะคะ สวยๆเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลายลงต้นชัดเจนนะคะ ใบชัดเจนมากค่ะ ต้นนี้นะคะ ยายด่างนะคะ ต้นแม่เขียวนะคะ ลูกออกมาด่างสวยมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้นะคะ หนิงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ชลบุรี อำเภอหนองใหญ่ ตำบลคลองพลูค่ะ ท่านใดที่อยากจะมาเห็นต้นจริงนะคะ หรืออยากมาอุ้มกลับไปบ้านทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 092 392 6598 ค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลย นะคะ ลายชัดเจนมากนะคะ ต้นนี้ลายสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ หนิงจัดส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หน่อนี้นะคะ ประวัติของเขาเนี่ย ขุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ หนิงเอามาแยกจากกอแม่เขียวนะคะ ออกมาชำลงถุงไว้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 เสร็จแล้วหนิงก็มาย้ายลงกระถางใบนี้นะคะ เมื่อวันที่ 10 มีนาคมนะคะ รากเดินเต็มระบบเลยนะคะ สวยงามมากแล้ววันนี้นะคะ วันที่ 22 มีนาคมค่ะ 2564 นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่งจะกางใบนะคะ เช้ามาหลอดดันขึ้นมาแล้วค่ะ นี่หลอดใหม่เขานะคะ สวยมากเลยเนี่ยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่ชอบไม้แปลกไม้หายากนะคะ ด่างตัวนี้เป็นด่างธรรมชาตินะคะ เราไม่สามารถปรุงแต่งได้ค่ะ นี่นะคะกล้วยตานีด่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ